สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ อี พี นี้น็อตและ Walking Thai Trip พามาอยู่ที่สถานี บี ที เอส สถานีห้าแยกลาดพร้าว พามาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างเซ็นทรัลลาดพร้าว สอง ว่าตอนนี้มีการก่อสร้างไปมากแค่ไหนแล้วครับ หลังจากที่ว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ดำเนินการเริ่มก่อสร้างไปแล้วครับ ตามไปดูกันว่าตอนนี้สร้างได้มากแค่ไหนแล้ว ก่อนที่จะเดินไปตรงบริเวณที่เขาก่อสร้างเซ็นทรัลลาดพร้าว สอง ก็จะพาเดินใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวที่อยู่ปัจจุบันนี้ครับ ว่ามีความคับคั่งหรือมีอะไรน่าสนใจเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน เพราะว่ารู้สึกมาแต่ละทีก็จะมีความเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นไปอีกเรื่อยๆ กระทั่งย่านห้าแยกลาดพร้าวหรือว่าใกล้ๆกับเซ็นทรัลลาดพร้าวเดิมนี้ ก็จะมีการปรับปรุงให้กลายเป็น New ซี บี ดี หรือว่าย่านเศรษฐกิจศูนย์กลางเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครแห่งใหม่จากที่เราเคยได้ยินกันอาจจะแบบแถวๆสีลมย่านสีลมสาทรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ต่อไปในอนาคตหลายๆย่านของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะห้าแยกลาดพร้าวนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งย่านเศรษฐกิจที่สำคัญไปอีกหนึ่งแห่งครับ ข้อมูลจากประชาชาติ ดอทเน็ต ได้บอกไว้ว่ากลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาได้จ่ายค่าเช่ากับการรถไฟแห่งประเทศไทยงวดปี หกเจ็ด ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกหก ถึง สิบแปด ธันวาคม หกเจ็ด เพื่อเป็นการจ่ายค่าเช่าจำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน เป็นงวดที่ สิบหก ครับ จากสัญญา ยี่สิบ งวด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งก็อีกไม่กี่ปีก็ต้องมารอดูกันว่าเซ็นทรัลพัฒนาจะมีการเช่าต่อจากการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือไม่ แต่ก็คาดว่ากลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาก็คงไม่ปล่อยให้ทำเลทองย่านนี้ไปอยู่ในมือของเจ้าสัวหรือว่านักธุรกิจคนอื่นๆ กลุ่มอื่นแน่นอนครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเดินไปดูที่เขาก่อสร้างเซ็นทรัลลาดพร้าว สอง ว่ามีการก่อสร้างไปมากแค่ไหน เดินผ่านโรงเรียนหอวังและความเจริญในย่านนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปมากเลยครับ แต่ว่าที่ต้องปรับปรุงมากๆก็คือทางเท้าบริเวณย่านนี้ หลังจากที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าไปแล้ว ก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงทางเท้าด้วย เพื่อให้มีการเดินทางไปมาของพี่น้องประชาชนได้ดียิ่งขึ้น เราก็จะสังเกตเห็นว่าความเจริญบริเวณนี้มีการเติบโตมากขึ้น อย่างมีตลาดจ๊อดแฟร์ที่ใครๆก็รู้จักมาลงตรงแดนเนรมิตเดิมครับ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากเซ็นทรัลลาดพร้าวเดิม แล้วก็เซ็นทรัลลาดพร้าว สอง ฝั่งตรงข้ามกันเองครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าย่านนี้มีการเปลี่ยนแปลงและมีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างมาก เป็นอีกย่านหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คใหม่ของกรุงเทพมหานคร ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่ามาอยู่อาศัยครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว สอง อยู่บนพื้นที่ สี่สิบแปด ไร่ ฝั่งตรงข้ามกับแดนเนรมิตเก่าครับ หรือว่าตอนนี้กลายเป็นตลาดจ๊อดแฟร์ ที่เราเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อสักครู่นั่นเอง โดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็น สอง ระยะหรือว่า สอง เฟสด้วยกันครับ ระยะแรกเป็นศูนย์การค้ามีความสูง หกถึงเจ็ด ชั้น และระยะที่ สอง ก็จะสร้างเป็นโรงแรมหรือว่าอาคารสำนักงานให้เช่า รวมถึงคอนโดหรือว่าอาคารเพื่อการอยู่อาศัยครับ โดยมีกำหนดการแล้วเสร็จประมาณปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ครับ ซึ่งตอนนั้นตรงบริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าวเดิม ก็จะหมดสัญญาเช่ากับการรถไฟแห่งประเทศไทยพอดี และก็รอรุ้นว่ากลุ่ม ซี พี เอ็น จะเช่าตรงที่เดิม ควบคู่กับการพัฒนาพื้นที่ใหม่นี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าเช่าที่เดิมด้วยกับการพัฒนาพื้นที่ใหม่นี้ไปพร้อมๆกันก็จะดีมากๆครับ เพราะว่าจะทำให้เกิดภาพเซ็นทรัลดิสทริกต์หรือว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆกับตรงใกล้ๆกับ เอ็มโพเรียม หรือว่า เอ็มสเฟียร์ ที่เป็น เอ็ม District ตรงนั้นครับ ก็จะเกิดภาพความเจริญหรือว่าความเป็นเศรษฐกิจที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เพราะว่าที่เก่าและที่ใหม่นี้อยู่ห่างกันไม่มากก็ประมาณ ห้าร้อย เมตรเองครับ เพราะฉะนั้นก็จะฉายภาพความเจริญย่านนี้ให้มีมากขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามในปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง หากกลุ่ม ซี พี เอ็น จะไม่ต่อสัญญากับรฟท.จริงๆ พื้นที่ สี่สิบแปด ไร่แห่งใหม่ที่กำลังก่อสร้างเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่นี้ครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ และมีความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ไม่แพ้กับตรงบริเวณเซ็นทรัลลาดพร้าวเดิมครับ เนื่องจากอยู่ใกล้กับการคมนาคมขนส่งที่ค่อนข้างสะดวก ทั้ง บี ที เอส รวมถึงการคมนาคมขนส่ง ผ่านถนนสองสายทั้งถนนวิภาวดีรังสิตและถนนพหลโยธิน ที่จะสามารถพัฒนาต่อยอดให้การเดินทางมาสู่เซ็นทรัลลาดพร้าว สอง ที่กำลังก่อสร้างนี้ เป็นไปได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับว่าน็อตจะพาไปเดินที่ไหน แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ